และในช่วงนี้เรายังพูดคุยกันต่อนะคะกับท่านแมนรัตน์รัตนสุคนธ์อธิบดีกรมการปกครอง หัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนค่ะ ช่วงที่แล้วเราพูดถึงบทบาทภารกิจหน้าที่อันสำคัญของกองอาสารักษาดินแดนกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับนโยบายการทำงานในปีนี้กันต่อเลยค่ะ ทราบว่าจริงๆแล้วสมาชิกอสเองก็ต้องทำหน้าที่ในการให้บริการพี่น้องประชาชนด้วย เราให้บริการเขายังไงกันบ้างคะ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเราเนี่ยเราไปช่วยนะครับไม่ได้เรื่องของการที่ครั้งหนึ่งเราเคยมีอสนะครับที่ไปช่วยในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วยดูแลนักท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็รวมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่มาติดต่องานที่สถานที่ราชการเช่นหน้าที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง แล้วก็ยังสามารถที่จะไปช่วยในการซ่อมสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์นะครับการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยได้รู้จักในการดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ สำหรับกองอาสารักษาดินแดนแล้วจริงๆก็เป็นการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐไปสู่การปฏิบัตินะคะแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็ทราบดีว่าเรามีวิกฤตโควิด -19 กับโรคระบาดนี้สมาชิกอสลงไปทำอะไรบ้างคะ
จะเห็นได้ว่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเราเนี่ยได้ไปช่วยนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ
ค่ะ
เราก็อยู่ในทั้งศูนย์พักพิงนะครับศูนย์ช่วยเหลือนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการที่จะไปดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไปดูแลนะครับไปอำนวยความสะดวก ไปจัดระเบียบพี่น้องประชาชน ช่วยให้เขาได้รับความสะดวกสบายในการที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน หรือการติดตามดูแลพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่หลังจากที่ได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ชุมชนเขาแล้วด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะอีกหน้าที่หลักสำคัญการเทิดทูนสถาบันหลักของชาตินะคะสมาชิกอสต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
คือสมาชิกกองอาสาสารแดนเราเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดเลยนะครับในการที่จะเป็นผู้นำในการที่จะเทิดทูนนะครับมีกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของชาตินะครับสมาชิกกองอาสาสารแดนเรานั้นเป็นจิตอาสาพระราชทานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยที่ในการที่จะขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับร่วมที่จะจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรตินะครับแล้วก็ร่วมอำนวยความสะดวกในกิจกรรมนะครับในวันสำคัญของชาติในวันสำคัญที่เป็นงานรัฐพิธีและที่เป็นงานพระราชพิธีด้วยเช่นกันครับ
คราวนี้ก็คงต้องถามแล้วค่ะเพราะว่าบุคลากรอสถือว่ามีความสำคัญมากท่านมีแนวทางยังไงในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของกองอาสารักษาดินแดนคะ
ในส่วนของการ พัฒนาศักยภาพนะครับบุคลากรและเจ้าหน้าที่ทุกระดับของกองอาสารักษาดินแดนนะครับเราก็มีตั้งแต่หลักสูตรที่จะอบรมนะครับผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวท่านนายอำเภอเป็นหลักแล้วก็มีหลักสูตรอบรมผู้บังคับหมวดอาสารักษาดินแดนนะครับก็มักจะเป็นข้าราชการระดับท่านปลัดอำเภอซึ่งรับผิดชอบงานป้องกันที่เข้ามาอบรมในส่วนนี้แล้วก็เรายังมีการอบรมจากสูตรจัดตั้งและทดแทนของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในระดับผู้ปฏิบัติด้วยนะครับ
ค่ะท่านในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของสมาชิกอส และก็ในโอกาสที่ครบรอบ 69 ปีในปีนี้มีอะไรที่อยากจะมอบเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานแล้วก็มอบโอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิกอสที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับท่านเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกท่านของกองอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับมากกว่า 69 ปีเนี่ยเราได้เป็นกำลังสำคัญนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันปกป้องคุ้มครองพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังสามารถที่จะร่วมในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาตินะครับให้ดำรงอยู่คู่ประเทศชาติสืบไปผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโปรดอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตลอดไปครับ
ก็ต้องบอกว่าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนน่าจะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทำให้เราระลึกถึงคุณงามความดีและความเสียสละของพี่น้องกองอาสารักษาดินแดนนะคะที่วันนี้เราได้รับทราบทั้งบทบาทและภารกิจหน้าที่ที่ทำงานกันมาตลอดทั้งปีที่สำคัญพวกเขาทุกคนทำเพื่อประเทศชาติบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดเลยนะคะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านแมนรัตน์รัตนสุคนนะคะอธิบดีกรมการปกครองและหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ